ต้นนะครับซึ่งในการสร้างศาลหลักเมืองนั้นก็เรียกว่าเป็น คล้ายกับหลักเมืองคือมติของประชาชนพร้อมด้วย
แล้วก็หาให้ไปที่จุด เบาลงเบาลงเบาลงนะครับ
ครับซึ่งขณะนี้เป็นเครื่องบวงสรวง
พิพาทบรรเลงเพลงที่สองพญาเดินพิพาท พิพาท บรรเลงเพลงที่สองพญาเดิน
การจังหวัดสุรินทร์นะครับท่านวิเชียร ชุติภิญโญได้นำพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ก็ตอนที่พี่จอดจอดรถอยู่เนี่ยนะกำลังปักเลย ตอนที่เนี่ยมาเห็นแล้วกำลังจอดรถ
ขอเชิญ ท่านผู้เข้าร่วมพิธีทุกโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต